สวัสดีจ้าทุกคนวันนี้มาเจอกันแล้วนะคะทุกคนจ๋าไม่ได้เจอกันตั้ง2วันนะคะ วันนี้ไปซื้อของมาค่ะทุกคนจ๋าไปร้านเอเชียมานะคะไปดูว่าได้อะไรมาบ้างค่ะทุกคนจ๋ามั่ง อันนี้เป็นผักนะคะผักสลัดนะคะทุกคนจ๋านี่ซื้อมานะคะอันนี้เนาะอันนี้เป็น อันนี้เป็นคิดอะไรแฟนเป็นคนซื้อมาให้นะคะทุกคนจ๋าพอดีแฟนเขาไปอีกห้างหนึ่งเนาะนี่ได้อันนี้มาแต่ว่าแดงไปหน่อยนะตรงนี้ต้องแกะออกต้องดึงออกนะคะทุกคนจ๋า อันนี้ก็จะเป็นผักสลัดนะคะทุกคนจ๋า มันมีสามอันอยู่ในถุงนะคะสามหัวนะคะทุกคนจ๋าแล้วก็ อันนี้เป็น นี่ไปร้านเอเชียมานะคะทุกคนถุงเบลอ ได้มาถุงเบลอเลยค่ะทุกคนจ๋า อันนี้เป็นเห็ดหอมนะคะทุกคนจ๋า นี่ได้เห็ดหอมมานะ เห็ดหอมวันนี้ซื้อถุงเล็กมานะคะทุกคนจ๋านี่ไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่ ถ้าใช้ก็คือจะใช้หมดครั้งเดียวเลยก็คือ ใช้เอาถุงเล็กแล้วกันนะคะทุกคนจ๋า วันนี้หมดไปเท่าไหร่ เดี๋ยวนะคะทุกคนเสียงจะดังหน่อยนะคะทุกคนจ๋าเขาตัดหญ้านะคะวันนี้นะเป็นวันจันทร์วันหยุดเขาตัดหญ้านะคะทุกคนจ๋า หมดไป33ดอลลาร์นะคะ 33.89 นะคะ วันนี้หมดไม่เยอะเท่าไหร่นะคะทุกคนจ๋าได้ผักมาเหมือนเดิมนี่ชอบกินผักกวางตุ้งค่ะทุกคนจ๋า เดี๋ยวนี้ไม่รู้ว่านี่จะมาทำอะไรกินหรือว่าจะผัด เพราะว่านี้ชอบผัด แต่ต้นไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะคะทุกคนจ๋าเพราะว่าเขาแบบเหมือนกับว่ามัน เขา นานแล้วอะค่ะก็ไม่นานเท่าไหร่แต่ว่าต้นเขาจะใบเขาจะหักหน่อยนึงนะคะทุกคนจ๋า นี่ชอบเอามาผัด ห่อไป ไปกินข้าวที่ อาหารกลางวันนะคะพูดถึงอาหารเขาเรียกอะไรนะ ห่อข้าวไปกินกลางวันนะคะที่ทำงานนะคะทุกคนจ๋าเนาะ ก็ ผักมานะคะ ผักก็จะมีไม่เยอะนะคะนี่ซื้อมาไม่เยอะอันนี้ใบโหระพาเหมือนเดิมค่ะนี่คิดว่านี่จะเอามาผัดกับ ไม่ได้ผัดเขาเรียกอะไรเอามาทำแกงพะแนงอะค่ะพะแนงกระดูกหมูนี่ซื้อกระดูกหมูมานะ แล้วก็เส้นขนมจีนค่ะทุกคนจ๋านี่ซื้อมาไว้ เมื่ออาทิตย์ก่อนเมื่อ2อาทิตย์ก่อนนี่ก็ซื้อมาไว้นะคะทุกคนจ๋าเนาะก็ซื้อนี่ชอบอันนี้ตอนแรกนี่ใช้แบบที่เป็นห่อใหญ่ๆนะคะทุกคนจ๋าแบบว่าแบบมีหลายๆหลายๆเขาเรียกอะไร หลายๆม้วนที่เขาม้วนพันๆกันนะคะทุกคนจ๋านี่ก็เลยเอาแบบนี้มาแบบง่ายดีค่ะ ก็คือไม่แพงด้วยแค่ รู้สึกว่าห่อหนึ่งน่าจะประมาณ1.79 เหรียญนะคะทุกคนจ๋าเนาะ ก็ประมาณ100กว่าบาทมั้ง ประมาณ100กว่าบาทนี่แหละต่อห่อนึงนะคะทุกคนจ๋าไม่แพงเท่าไหร่ถ้าซื้อเป็นแบบห่อใหญ่แบบแพ็คอะ มันจะ6 ถึง 7 ดอลลาร์ต่อห่ออันนี้หนังหมูนะคะนี่ไปเห็นมานี่ไม่รู้ว่าจะเอามาทำอะไรดีแต่พูดถึงอยากกินลาบหมูนะ ลาบหมูใส่หนังหมูนะ พูดแล้วน้ำลายไหล <laughs> พูดแล้วอยากกินค่ะทุกคนจ๋า อันนี้หนังหมูนะคะ ทุกคนจ๋านี่ไปเจอก็เลยเอามานะคะ ตอนแรกว่าจะเอาแบบ หมูสามชั้นมาแต่ว่าแพงมากค่ะทุกคนจ๋า ตั้ง 16-17 ดอลลาร์ต่อ 3 ชิ้นนะคะ นี่ก็เลยไม่เอามานะคะ ทุกคนจ๋าได้เอามาแค่นี้ แล้วก็ได้อันนี้อะไรเครื่องแกงมัสมั่นนะคะ ทุกคนจ๋าที่ซื้อมาที่ชอบกินเอามาทำเครื่องแกงอะนะ แบบผัดแบบคั่วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ทุกคนจ๋าแล้วก็อันนี้เป็น พริกแกงแดงนะคะเนาะเอามาทำแบบ เหมือนกับผัดกับ ใส่หมูใส่เนื้อแล้วก็ใส่ใบโหระพาใบมะกรูดอะไรอย่างเงี้ยค่ะทุกคนจ๋าอันนี้ก็จะเป็น พะแนงนะคะ เครื่องแกงพะแนงนะคะ ทุกคนจ๋า แล้วก็มีผักอีกหนึ่งอันนี้เป็นผักสลัดนะคะ ผักเขาเรียกผักสลัดเหมือนกันนะ <laughs> ที่เป็นเขาเรียก ไม่รู้ว่าผักสลัดอะไรแบบนี้ก็เรียกชื่อไม่ถูกนะคะทุกคนจ๋าที่เป็นใบแบบสีออกม่วงๆนะคะ อันนี้นะคะ อันนี้ก็ชอบกินค่ะ แต่ว่าเขาไม่ค่อยสดเท่าไหร่ เหมือนกับว่าแบบ เขาโดน ทับเยอะอะค่ะ แล้วก็ใบเขาก็เลยหักนะคะ แบบ หัวเขาอะ ช่วงก้านเขาหักนะคะทุกคนจ๋าดู นี่ก็ชอบกินอันนี้มากินกับส้มตำวันนี้ซื้อมะละกอมาด้วยนะคะ ทุกคนจ๋า ไว้ตำมะละกอนะ วันนี้แฟนก็จะทำไก่อบด้วยค่ะทุกคนจ๋าเดี๋ยวค่อยอุ้ยปวด <laughs> แฟนก็ทำไก่อบด้วยนะคะ แล้วก็น่าจะกินกับส้มตำไก่อบนะคะ ทุกคนจ๋าอันนี้กระดูกหมู นี่ไปเจอมาแบบมันมีแท่งเล็กแท่งใหญ่นะคะ ทุกคนจ๋าเห็นมันถูกอะค่ะ ก็อันนี้4เหรียญ75นะคะ แต่ก็เยอะเหมือนกันนะคะ ทุกคนจ๋าอันนี้ก็ <laughs> ไปเจอมานี่ก็เลยเอามามีเนื้อด้วย แล้วก็มีกระดูกแซมมาด้วยนะคะ กระดูกติดนะเป็นแบบซี่โครงด้วย แล้วก็ตรงข้อกระดูกหมูด้วยนะคะ ทุกคน นี่ก็เลยซื้อ ก็เลยเอามาค่ะ เอามาเต็มตู้เย็นไปหมดแล้วกระดูกหมูเนี่ยแฟนบอกว่าซื้อใหม่ละ ก็เห็นมันถูกดีค่ะ ทุกคนจ๋าแบบว่าแบบ ถ้าหมูสามชั้นอะแพงมากค่ะ ทุกคนนี่ก็เลยไม่เอามา แล้วก็มะละกอนะคะ ทุกคนจ๋ามะละกอนี่ก็ไม่เคยซื้อแบบนี้มานะแบบไม่เหมือนมะละกอบ้านเราเลยนะนี่ไม่รู้ว่ามาจากที่ไหนนะคะ ทุกคน เป็นมะละกอลูกอย่างเงี้ย <laughs> แล้วลูกก็ไม่ค่อยสวยด้วยค่ะ ทุกคนแต่มันเป็นลูกตะปุ่มตะป่ำอะลูกเขาเรียกอะไร ลูกกลมๆอย่างเงี้ย นี่ไม่รู้ว่ามาจากที่ไหนนะคะ ทุกคนจ๋าเนาะ ก็ มะละกอมาวันนี้จะตำส้มตำกินกับไก่อบนะคะ ทุกคนจ๋าเนาะแฟนเขาจะ อบไก่นะคะ เดี๋ยวมาดูหน้าตาไก่อบจะเป็นยังไงนะคะ ทุกคนจ๋า แล้วก็ซื้ออันนี้มา น้ำจิ้ม ของยี่ห้ออร่อยดีนะคะ เป็นน้ำจิ้ม เขาเรียกอะไรนะ ปอเปี๊ยะนะคะ น้ำจิ้มปอเปี๊ยะเนาะ อันนี้ซื้อมานะคะ เพราะว่านี่มีน้ำจิ้มไก่แต่ว่ามันเหลือนิดเดียวนี่ก็เลยลองซื้ออันนี้มากินดูนะคะ ทุกคนน่าจะคล้ายๆน้ำเหมือนน้ำจิ้มไก่เนาะ ก็แค่นี้ค่ะ ทุกคนจ๋าเนาะก็ หมดไป33เมื่อกี้เท่าไหร่75มั้งถ้าจะไม่ผิดนะคะ ทุกคนจ๋า33เหรียญ75นะคะก็มีอันอีกนึง เหลือนึงค่ะ ทุกคนจ๋าอันนี้เป็นกะทินะคะ กะทิชาวเกาะนะคะ นี่ซื้อมาแต่ก่อนมีอันนึงของอร่อยดีนะคะ แต่ว่านี่ซื้อมาเพิ่มนะคะเผื่อได้ ทำพะแนงทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ทุกคนจ๋าเนาะ ก็แค่นี้ค่ะ ทุกคนจ๋า โอเคนะจ๊ะทุกคนไปแล้วจ้า ขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนนะจ๊ะที่เข้ามารับชมรับฟังนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขในทุกๆวันสุขภาพแข็งแรงทุกคนจ้าไปแล้วจ้าสวัสดีค่ะ